เดี๋ยวเรา โรงเรียนวันนี้ไม่ถึง ไปโดดดีกว่า เออใช่ เออตามพอดีเลย เออปกติมันก็ตามเราด้วยทำไมวันนี้มันไม่สนใจเราวะ แล้วพอร์ตเตรียมมา
เฮ้ยพวกมึง ทำอะไรวะ ทำเหมือนกัน บุหรี่ทั้งตัววะดูดหน่อยไว้กูจะได้เท่ เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้นี่เห็นเหมือนอาจารย์เดินผ่านเลย
เชี่ย
อาจารย์อะไรวะคณิตเหรอนะ ไม่ได้ เหมือนเห็นแวบๆแล้วเพื่อนเมื่อกี้จริงไม่รู้ใช่หรือเปล่า
พี่อ่ะ พรุ่งนี้มีเรียนคณิต
เฮ้ย สอบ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 แล้วเหรออ่านไหมเนี่ย ลืมเลยไม่ได้สอบไม่ได้อ่านที่อะไรเลย ไปดีกว่าเพื่อนเดี๋ยวอาจารย์มา เออรีบดีกว่านะ ได้หรือเปล่าไม่รู้
ตั้งมวยไหมเพื่อน ดูปะ
เลิกนะสุขภาพจะได้แข็งแรง
เอาตาไปไหนเนี่ย ไปไปเรียน อืมไปสูบบุหรี่ดีกว่า
จะสูบเปล่า
แล้วพี่ไม่เรียนเหรอ พี่อะพี่ไม่เรียนวะวันนี้พี่พี่จะออกก่อนวะเองเรียนเหรอ เรียน เองไปสูบบุหรี่กับพี่เถอะ
ไปเพื่อนไปเติม
ไปเถอะเนี่ยเพื่อนเข้าไปเนี่ย
ไปไหม
เออเองไปเปล่า
ไปไปเติมหน่อยเพื่อนไปเติมโอ
ไปโอ้ช่วงนี้ไม่ค่อยไป้ไหนด้วยกันเลยว่ะ
เออ
พกมาเต็มกราฟเลย
เออเนี่ย
พกมาเต็มกระเป๋าเลยวันนี้ไปเถอะ
ไม่ไม่ไม่เสียตังค์ด้วยปะ
เออ มีเป็นตัวเลย
มันไม่ไม่ดีดี
ไปเรียน
เออไปไปก่อนแล้วค่อยมาเล่นก็ได้
เออไปไหม
ไปไหมไปไหม
แป๊บเดียว
สรุปจะไปเรียนใช่ไหมไปของเราไปเถอะ
ไป
ไปเออเจอกันเจอกัน
เจอกัน
เสียอารมณ์หมดว่ะ
ไปไป
เจอกันนะ
เออ ชวนเดี๋ยวนี้ชวนไม่เข้าไปพวกเราเลย
เออ
แม่งติดเรียนทำไมก็ไม่รู้
เรียนไปก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก
เออ
ใช่
เออเนาะ
สูบบุหรี่ดีกว่าปะ
เออพาพี่
พี่
มีมีไปไหนไปไหนวันเนี้ย
ผมว่ามีเรียนเหรอพี่
มีเรียนกี่โมง
ผมว่ามีเรียนที่ผมครับผม
อ๋อ นี่เดี๋ยววันนี้จะชวนไปเที่ยว
ผมไปไม่ได้อะพี่ติดเรียนว่ะ
ไม่จะชวนไปแข่งรถไอ้ที่บึงบรเพชรวันเนี้ย
ผมพี่ไม่ไปด้วยพี่ไปกันเลย
แต่ว่ามันแข่งสองทุ่มสามทุ่มเองไม่ดึก
มีสาวด้วยนะมีสาวด้วยมีสาวด้วย
ไม่เป็นไรพี่ มีติดเตะบอลต่อพี่ ผมติดเตะบอลต่อเดี๋ยวตอนเย็นต้องทำการบ้านด้วย
ไปแข่งรถดีกว่า
พี่ไม่เป็นไร
ไม่ไปเป็นเพื่อนกันหน่อยได้ไหม
ผมพี่วันนี้ไม่ว่างจริงขอโทษนะพี่จริงๆ
แป๊บเดียวแบบแค่วันเดียวขอวันเดียวได้ไหม
ไม่เป็นไรติดเรียนว่ะติดทำงานด้วย
ไอ้
ขอโทษด้วยนะพี่
โอเคโอเคโอเค
ครับผมขอโทษด้วยพี่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนเอ้ยจะชวนไปไหนไม่อยากจะไป
นานทีเจอ